สวัสดีทุกคนเช้านี้อากาศดีมากอุณหภูมิ ยี่สิบสององศากินข้าวต้มกุยกันเถอะ เราจะเตรียมเครื่องปรุงในการผัดผักบุ้งไว้ก่อนเลยนะ ก็ใส่เต้าเจี้ยว ผัดพริกขี้หนูกระเทียม เสร็จแล้วใส่ผักใส่เต้าเจี้ยวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลใส่เข้าไปปรุงให้หมดเลยจ้า ผัดเร็วๆนิดนึงนะผักมันจะได้ไม่ มันจะได้คงความเขียวอยู่ไง ได้แล้วผัดผักบุ้งหนึ่งอย่างต่อไปยำผักกาดดองก็แค่ฉีกซองใส่จานเรียบร้อยอย่างที่สองอย่างที่สามก็คือผัดหัวไชโป๊ หัวไชโป๊ผัดใส่ไข่ ใส่กระเทียมใส่ไชโป๊แล้วก็ ตอกไข่ใส่ไข่สองฟองนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเพียงแค่ใส่แค่ซอสปรุงรส ฝาเขียว ก็อร่อยแล้ว อืมจริงๆตอนแรกฉันก็คิดว่าเป็นเมนูที่ยากแต่ก็ไม่ยาก ง่ายมาก เสร็จแล้วจ้ะพร้อมเสิร์ฟนี่ข้าวต้มของเราเป็นข้าวกล้อง แล้วก็นี่เสิร์ฟ มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน ข้าวต้มร้อนๆกับอากาศหนาวๆ อ้าว